สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Toyota Hilux vigo D-4D ค่ะ รถปี ศูนย์แปด ค่ะทุกท่าน จัดทรงลงแม็กมาสวยๆนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สีไม่ค่อยสวยมีริ้วรอยบ้างมีตำหนิกันบ้างนะคะ ตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานนะคะ แต่สภาพของรถคือขับขี่ได้ปกติทุกท่านสามารถใช้งานได้ปกติ และมาในราคาที่ย่อมเยาค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท Toyota Hilux vigo ปี ศูนย์แปด เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล กระจกเป็นไฟฟ้า ภายในสภาพเดิมๆ ขับแผงประตูเดิมๆ คอนโซลเดิมๆ ไม่แตกไม่หักปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่าถูกใจค่ะ ติดต่อดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ โทรไปคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป และนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ